สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุขคนครับมื่อนี้อาวทิดหล่าพามาชมบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งสะพานพระรามแปดเด้อพี่น้องเด้อ เห็นป่ะครับพี่น้อง งามขนาดเด้ กลางคืนมันจะมีไฟสีเหลืองๆเป็นสะพานก็จังอ่ะ โอ้บุญเสาบกย่างสูงเลยพี่น้อง คงโดนมาได้แสงตะเวนมันส่อง <laughs> อืม บรรยากาศดี เดี๋ยวพี่น้องติดตามชมไปเลยเด้อพี่น้องเด้อว่าบรรยากาศเป็นไงนะครับพี่น้องครับ สปีดโบ๊ทครับ พูดมาแล้วครับขบวนแห่ เชิญชวน พี่น้องเลือกตั้งผู้ว่า กรุงเทพมหานครครับมาแล้วขบวนบักใหญ่เลยครับ โอ้ย ศิลาพามาชมบรรยากาศอ่า ทั้งอ่า ขบวนแห่ เชิญชวนพี่น้อง ชาวกรุงเทพมหานครเนาะตามริมแม่น้ำเจ้าพระยาไป ใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสอง ที่จะถึงนี่เนาะพี่น้องเนาะ มีกล่องยาวแห่ต้อนรับขบวนน้ำครับพี่น้อง เป็นการแห่ขบวนต้อนรับเจ้าหน้าที่ เพื่อจะมาร่วมกัน เชิญชวนชาวกรุงเทพออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่าราชการ กรุงเทพมหานครเนาะครับเนาะ เสียงกลองยาวของทางภาคกลางนะพี่น้องเด้อ อันกลองยาวของภาคอีสานก็อีกแบบหนึ่งพี่น้อง อยู่ใต้สะพานพระรามแปดเลยนะครับเนี่ยพี่น้องโอ้เรือลากไส้ก็กำลังลากขึ้นไปพี่น้อง ส่วนเรือ เรือด่วนเรือรับจ้างด่วนเจ้าพระยาก็มีพี่น้องกำลังเดิน บางทางที่อ่าวไทยเป็นทางนั้นจะเป็นแบงก์ชาติเนาะพี่น้องเนาะ แบงก์ชาติสถานที่อ่าพิมพ์เงินน่ะล่ะพี่น้อง <laughs> อ่า ไปแล้ว พี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้เอาที่ลาจะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe เอาน้ำเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจกันครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เอาน้ำแน่ ไปแล้วสปีดโบทไปแล้วพี่น้อง อาสำหรับที่นี้ต้นนี้ครับสวัสดีครับ